วันนี้อากาศขมุกขมัวจังเลย
คุณพี่คุณป้าช่วยคุ้มครองคุณพี่ด้วย
คุณพี่
ค้างคาวแดง มาจบเรื่องกันดีกว่า <laughs> เข้ามาเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรกัน
ที่ข้าช่วยแกในคราวเนี้ย ไม่เป็นความตั้งใจของข้านะ แต่ เป็นคำสั่งของท่านหัวหน้าใหญ่ต่างหากแล้ว
แกก็อย่าคิดว่าแกเก่งเกินไปนกแสกสี
ข้าว่า
ข้าก็ไม่ได้ต้องการให้แกเสนอหน้าเข้ามาช่วย
โถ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  นี่ ข้าจะบอกอะไรให้นะ ฝีมือระดับอย่างแกเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในหมู่พวกเราได้ ข้าว่ามันฟลุกซะมากกว่า
มันก็เกินไป อย่างนี้ก็เจอกันหน่อยที่นกแสกสี มันจะดูถูกกันเกินไปแล้ว
คิดว่าข้ากลัวแกหรือไงวะ
ข้าก็ไม่ได้กลัวแก
เฮ้ยหยุดนะ
คือสีจะบอกกัน
ไม่ แกสองคนต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน ว่าจะทะเลาะกันทำไม อย่าให้ข้าเห็นแก มีเรื่องทะเลาะกันอีกกันตาย เข้าใจไหม นี่ ไป ไอ้พ้นหน้าข้า
ก็ได้
ข้ายอมให้ก่อนก็แล้วกัน
ท่านฝากไว้ก่อน
ไปพ้นหน้าข้า
อย่าล้ำเส้นข้านะ
ไปทั้งคู่ออกไป